ปลายคันมีอาการแล้วผม ปลายคันมีอาการแล้ว ปลาเข้าแล้วครับผม <laughs> หลังจากรอลุ้นชั่วโมงหนึ่งครับผม ปลาเริ่มเข้าแล้ว อุ้ย มีไซส์ครับ อุ้ย นะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว แล้วปลาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆครับ คลองส่งน้ำ ปลาเริ่มเข้าแล้วผม กินเรื่อยๆครับ รอชมผลงานกันไปเรื่อยครับ มาตกปลาเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาเทสไซส์ปลานิลคลองส่งน้ำครับผม มีเวลาแค่ครึ่งวันครับ เดี๋ยวประกอบอุปกรณ์เลยครับผม เดี๋ยวมาสายแล้ว 8 โมง 15 ครับผม ก็พร้อมลุยครับ อุปกรณ์ที่ใช้คันก็จะเป็นสี่คันครับผม คัน 8 ฟุตสองคัน คัน 7 ฟุตสองคันครับผม ก็สายแล้วครับผม ไม่มีเวลา ต้องลุยอย่างเดียวครับ อ่ะ พร้อมลุยครับผม ตะกั่วใช้เป็น 20 กรัมครับผม ตะกั่วใช้เป็น 20 กรัม เดี๋ยวลองเทสดูก่อนครับ ถ้าน้ำไหลแรงไม่อยู่เราก็ต้องเพิ่มครับผม เป็น 30 กรัม 40 กรัมเลย ตะกร้อก็ใช้เป็นตะกร้อแกนพลาสติกสีส้มครับ ใช้ดีครับ แนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้แนะนำเลยครับผม ใช้ดีกว่าแกนริเวตครับผม ทนทานกว่าแกนริเวต เวลาใช้หัวริเวตมันจะ เวลาเราโยนบ่อยๆ กระแทกอะตัวแกนกลางมันจะชอบหลุดครับผม ตัวนี้เลย ใช้ดีใช้ทนเลย ถ้าไม่ขาดก่อนนะครับ <laughs> ถ้าไม่ขาดนี่รับรองใช้ยาวๆเลยครับผม ถ้าไม่ตะกร้อขาดก็ใช้ยาวๆเลย หัวริเวตมันชอบเสียบ่อยครับผม ใช้เป็นลูกปัดครับผม แล้วก็ชุดสายหน้าเราก็เป็น 0.5 กับ 0.8 ครับผม ลูกหมุนก็ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์ 6 ครับผม ลูกหมุนเบอร์ 6 เลย เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย เป็นตะกร้อวิ่งครับ ตะกร้อวิ่ง ตัวเบ็ดก็ 0.8 สายหน้าก็เป็นถักสี 30 ปอนด์ครับ ลูกหมุนเบอร์ 6 ก็ลูกปัดเบอร์ 8 เลย ตะกร้อ 2.5 เซนครับ ตะกั่ว 20 กรัมเลย จบๆ ใช้ตัวนี้จะลืมตะกร้อริเวตไปเลยครับผม ถือว่าโอเคเลย ตอบโจทย์เลยสำหรับคนชอบตะกร้อวิ่ง สายตะกร้อวิ่งห้ามพลาดเลยครับผม แนะนำตัวนี้จบๆเลย เหยื่อที่ใช้เราก็ใช้เป็นลำบ่มครับผม ลำบ่ม ลำบ่มตัวนี้ก็ประมาณ 8 ขีดครับ ก็ต่อลำสด 8 ขีดครับผม ก็ขนมปังกะทิประมาณ 8 ขีดครับผม ประมาณนี้เลย ใช้ 1 ต่อ 1 ครับ วันนี้ที่คลองส่งน้ำครับผม เอามาเทสไซส์ปลานิลดูครับผม ก็เริ่มเลยครับ มีเวลาแค่ครึ่งวันครับผม ก็ลงกว่าจะได้ทำอะไรก็ 8 โมงครับผม ก็รอรับชมผลงานไปเรื่อยๆครับผม ประมาณนี้เลย ใช้แค่นี้พอครับ คลองธรรมชาติไม่ต้องใช้เยอะครับผม ก็รำสดเลย รำสดหนึ่งถุงประมาณ 8 ขีดครับ ใช้เป็น อันนี้ใช้เป็นปังกะทิครับผม ตกที่คลองส่งน้ำถือว่ามา test ไซส์ปลาให้ดูครับผม ปลานิลโตหรือยังครับ ช่วงนี้ก็ต้องรอดูกันครับผม ก็ ล้างมือก่อนนะครับผม ล้างมือก่อน เผื่อเราจับครีมจับอะไรมา ก็คนครับผม ปลาจะได้ไม่ระแวงครับผม สามารถผสมน้ำพร้อมตกได้เลยครับผม รำบ่มนี่ทำไว้ โอ้ ใช้ยาวๆเลยครับผม ทำครั้งหนึ่งใช้ได้เป็น 2 เดือนครับผม ก็รำบ่มก็ทำง่ายๆครับ ใช้ชิปหมักเคแมนนะครับ ก็ชิปถั่วแดงเคแมน แล้วก็ใช้เป็นแยมโล 2 ถุงครับ แล้วก็รำ 6 กิโลเลย ประมาณปั่นให้เข้ากันครับผม แล้วก็บรรจุใส่ถุงมัดไล่อากาศให้แน่นเลยครับ สองชั้นเลย แล้วก็เก็บใส่ถังหมักได้เลยครับ หมักทิ้งไว้ได้เลย หมักทิ้งไว้ 3 ถึง 7 วันครับ สามารถผสมขนมปัง ผสมรำตกได้เลยครับผม ที่หน้าหมายก็ตัวแต่งก็จะใช้เป็นพวกไฮเกรดก็ได้ครับผม มะพร้าวเขียวเคแมน ปลาเกล็ดเคแมน แล้วแต่หมายครับ แล้วแต่สภาพหมาย ไม่มีสูตรตายตัวครับผม สำหรับเหยื่อตกปลาครับผม เราต้องไปดูหน้างานอีกที ก็นี่เสร็จเรียบร้อยครับ นะ ประมาณนี้เลยเหยื่อเราก็สามารถผสมน้ำตกที่หมายได้เลยครับผม ช่วงแรกก็จะไล่เหยื่อครับผม ก็ทำเป็นฝุ่นก่อน ถมเหยื่อสักสามสี่รอบ เราค่อยเพิ่มความเหนียวของเหยื่อครับผม ก็ช่วงแรกก็จะถมเหยื่อครับผม ก็ให้เหยื่อละลายง่ายครับผม ก็ต่อไปเราค่อยไล่ความเหนียวครับ สักสองสามรอบครับผม ก็ประมาณนี้เลย ร่วนๆเลยครับผม ก็รอรับชมผลงานครับผม มีเวลาน้อย พร้อมลุยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม จะใช้เม็ดโฟมสองแบบครับ แบบจมกับแบบลอยครับ เม็ดเล็กๆเลย ประมาณ 1 มิล 2 มิลครับผม แล้วก็ไซส์ขนาดกลางครับผม จมเม็ดหนึ่งลอยเม็ดหนึ่งได้ครับผม สำหรับสายเม็ดโฟมล้วนครับผม แนะนำเลย เม็ดเล็กๆ เม็ดเล็กกับเม็ดขนาดกลางครับผม เราจะเอาจมกับลอย มาประมาณนี้ได้เลยครับผม อ่ะเริ่มลงเบ็ดกันเลยครับนะ 8:50แล้วครับผม ก็ใช้เป็น4คันเลยวันนี้4คันเหมือนเดิมครับผม4สหาย ก็ตีไม่ไกลมากครับผม ตีใกล้ๆลองเทสดูครับผม สัก ประมาณ7 ถึง 10 เมตรครับผม ก็รอชมผลงานกันเลย มารอรับชมผลงานครับลงเบ็ด 8:50 ครับผมนี่ก็คลองส่งน้ำสภาพอากาศก็ถือว่าดีครับถือว่ายังไม่แดดมากครับผมตอนเช้าๆก็มีแดดโผล่มาให้เห็นนิดนึงก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยว แดดครับผมก็ปลาสวายก็ขึ้นน้ำอยู่ครับผม ก็ลงเบ็ดไปแล้วไม้แรกก็ 8:50 ครับผม มีเวลาแค่ครึ่งวันเลย ก็วันนี้ก็นาๆนักตกปลาก็ มาตกเรื่อยๆครับทั้งตกสวายทั้งตกปลานิลครับ ก็มีคนแวะเวียนมาถือว่าเป็นหมายมหาชนหมายหนึ่งครับผมก็ หมายสวยเลยมาตกปลามาพักผ่อนครับ บางคนก็เข้ากะดึกบางคนก็หยุดครับวันจันทร์ก็แล้วแต่สภาพสถานการณ์การทำงานของแต่ละคนครับผมก็ ถือว่ามาตกปลามาพักผ่อนกันครับผม ก็หมายสวยนะครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิสมุทรปราการครับผมเป็นอีกหมายหนึ่งที่แนะนำเลยผมกับสำหรับ ท่านที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูครับผมสามารถปักหมุดที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิสมุทรปราการได้เลยครับผม ก็คลองยาวครับ ยาวหลายกิโลเลยครับผมเกือบ10 กิโลเลย ก็สามารถเลือกตกได้เลยก็มีปลาก็สวาย ปลายี่สกปลาตะพงตะเพียนครับผมปลาหลากหลายพันธุ์เลยปลาจีนก็มีครับผม แล้วแต่ฝีมือใครจะได้ ปลาชนิดไหนครับผมปลาสวายปลานิลขึ้นน้ำผมถือว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับหัวสูบถือว่าทำงานครับผมก็ปลานิลอาจจะกินยากครับผมปลานิลก็ไซส์ยังไม่โตครับผมปลามันจะหลบเข้าตามมุมประตูน้ำอย่างนี้ครับผมก็สามารถตกตุ้งติ้งสามารถตกสปิลได้เลยครับผมเอาไส้เดือนเอากุ้งสด มาตีเข้าในสามารถตกได้แล้วผมรอรับชมผลงานครับผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอลุ้นกันครับผมจะมีผลงานให้ชมไหมก็รอชมกันไปเรื่อยๆครับผม
ปลากินแล้วครับผมโอ้ยกิน2คันเลย ปลาปลายคันมีการแล้วครับผมปลาเริ่มเข้าแล้วถือว่ากินจัดแล้วอ่ะ รอชมผลครับผม ผมเหยื่อถือว่า ไซส์นี้ครับ คลองส่งน้ำประมาณไซส์นี้ครับ มาตรฐานไซส์ 3 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครับผม ถือว่าไซส์มาตรฐานเลย รอรับชมกันไปเรื่อยครับผม มีผลงานเรื่อยๆครับ เริ่มเข้าแล้ว
ถมเหยื่อไปสี่รอบแล้วครับผม ก็ปลาเริ่มเข้าแล้วก็ลุยกันยาวๆแล้วครับผม <laughs> ใจแป้วเลย ทีแรกว่าจะย้ายหมายแล้วเห็นเงียบ โอ้โห เงียบอยู่นานครับ เป็นชั่วโมงครับ ถมเหยื่อไม่รู้กี่รอบอะ ฮะ ตีใกล้ๆครับผม น้ำไหลแรงมากเลยครับวันนี้ รอลุ้นรับชมกันไปเลย ยาวๆเลย
ปลายคันมีอาการแล้วผม ปลายคันมีอาการแล้วครับผม ปลาเริ่มกินแล้ว ปลาเริ่มกินเรื่อยๆครับผม ปลายคันมีอาการแล้ว ไซส์นี้ครับ คลองส่งน้ำ ไซส์มาตรฐานเลยครับผม รออีกสักหน่อยปลาเดี๋ยวก็โตครับผม
ปลาเริ่มเข้าแล้วผม หลังจากนั่งเหงาไปนาน <laughs> โอ้ย หลังจากนั่งเหงาไปนาน ปลาเริ่มเข้าแล้วผม อ่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ รอชมผลงาน ผ่านไป 11 โมงครับผม ก็ลงเบ็ดได้ตั้งแต่ 9 โมงครับผม 9 โมง 10 โมง 11 โมง 2 ชั่วโมงครับ ก็สภาพปลาก็ไม่โตมากครับผม ไซส์ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งเลยครับผม ก็วันนี้มาเช็คหมายครับผม อยู่กันถึงเที่ยง รอชมผลงานครับผม อ่ะ ปลายคันมีอาการเลยครับผม คันซ้ายสุดเลยครับ คันซ้ายสุดเลย ปลายคันมีอาการอยู่ครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ เฮ้ย มีไซส์ครับ มีไซส์เลย เฮ้ย มีไซส์เลย โอ้โห ไซส์นี้ครับ 2 นิ้ว ปล่อยน้องก่อนนะครับผม <laughs> ไซส์นี้เลย 2 นิ้ว ส่งงานครับผม ก็ประมาณนี้เลย ปลาไซส์ถือว่าไม่โตมากครับ ถือว่าไซส์ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งครับ คลองส่งน้ำก็ต้องรออีกหน่อยครับผม น่าจะช่วงพฤศจิกาธันวาครับผม ใครจะมาตกปลานิลคลองส่งน้ำก็ต้องรออีกสักพักครับผม ปลายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ น้ำไหลแรงครับผม ปัญหาคือตอนเช้ายังไม่กินครับผม กว่าจะกินก็ 10 โมงครับผม ก็เล่นเอาเหนื่อยเลย ก็ประมาณนี้ครับผม พอได้ทอดก็ถือว่าได้ไม่เยอะครับผม แต่ก็มาเทสไซส์ปลาให้ดูครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ชอบคลิปนี้กดใจเม้นแชร์ครับ เดี๋ยวพาไปหมายไหนอีกกดติดตามไว้เลยครับ พี่เดย์พาไปตกปลา